กลับเข้าสู่รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุขค่ะ ช่วงนี้เราจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนนะคะ ถือว่ามีความสำคัญและก็เป็นอนาคตของชาติ เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน จะมาฟังกันนะคะว่าปี 2565 ท่านเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้กับเด็กไทยกันบ้าง ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะก็จะเรียนให้ทุกท่านทราบนะคะว่าถ้ามองเรื่องประชากรกลุ่มเด็กและเยาวชนก่อนนะคะกลุ่มเด็กของเราเนี่ยเด็กของเราจะหมายถึงเด็กที่อายุ0ถึง17 ปีนะคะของประเทศไทยค่ะเรามีประชากรกลุ่มเด็กเนี่ยอยู่จำนวน 13 ล้านคนนะคะโดยประมาณนะคะเอาเป็นตัวเลขกลมๆนะคะแล้วก็ในส่วนของประชากรที่เป็นเยาวชนค่ะก็คืออายุ 18ถึง25 ปีเนี่ยค่ะมีอยู่ประมาณ 7 ล้านคนนะคะรวมแล้วเนี่ยกลุ่มประชากรเป้าหมายเด็กและเยาวชนเราของประเทศไทยค่ะมีประมาณ 20 ล้านคนแล้วก็คิดเป็นร้อยละ 30.5 ของประชากรทั้งหมดในปี 2565 นะคะจากสถานการณ์ภาพรวมของเด็กและเยาวชนแล้วก็สถานการณ์ในเชิงประเด็นนะคะที่เป็นประเด็นท้าทายในการทำงานเด็กและเยาวชนค่ะดย.นะคะในฐานะที่เป็นหน่วยงานนะคะภายใต้ร่มของพม.เนี่ยค่ะเราจะทำงานนะคะโดยใช้เด็กเป็นศูนย์กลางค่ะเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาค่ะแล้วก็ภารกิจหลักของเราที่สำคัญเลยก็คือว่าเราจะทำยังไงที่เราจะพัฒนาเด็กและเยาวชนเนี่ยค่ะให้รอบด้านให้ทุกมิติและเด็กและเยาวชนเนี่ยต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีที่พร้อมจะปกป้องคุ้มครองเด็กอันนี้เป็นภารกิจหลักของเรานะคะแล้วก็ในการทำงานเนี่ยเราก็เอาแกนเขาเรียกการพัฒนาตลอดช่วงชีวิตนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่กระทรวงต้องทำเนี่ยแต่เราตัดมาเฉพาะ0ถึง25 ปีก็คือเด็กและเยาวชนนะคะแล้วก็ภายใต้ร่มของกระทรวงค่ะหลักการในการทำงานนะคะเราทำงานกับการสร้างทุนมนุษย์เราทำงานกับการสร้างทุนทางสังคมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี3ตัวที่เราต้องคำนึงถึงนะคะ Human Security ความมั่นคงของมนุษย์เป็นเป้าหมายปลายทางสุดท้ายที่ทุกกลุ่มเป้าหมายที่เราพัฒนาเนี่ยค่ะต้องไปให้ถึงนะคะ Human Immunity ค่ะภูมิคุ้มกันทำยังไงกลุ่มเป้าหมายที่เราดูแลนะคะโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนและโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ต้องการได้รับการเสริมพลังเป็นพิเศษเนี่ยค่ะ จะสามารถมีภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็สามารถเมื่อมีภูมิคุ้มกันแล้วไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆเข้ามาค่ะเมื่อลูกๆนะคะเมื่อเด็กๆเมื่อเยาวชนมีภูมิคุ้มกัน สามารถใช้เขาเรียกทักษะในการตัดสินใจการวิเคราะห์นะคะ และการปกป้องคุ้มครองตัวเองได้อย่างยั่งยืนนั่นนะคะเป็นสิ่งเป้าหมายปลายทางที่เราต้องการอีกประการหนึ่ง สุดท้ายค่ะ human empowerment นะคะ การเสริมพลังค่ะ นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ทำยังไงนะคะ เด็กและเยาวชนไทยมีความสามารถมีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ท่านรัฐมนตรีบอกว่าทำยังไงเราถึงจะ เขาบอกว่าปั้นเด็กดีเราต้องให้โอกาส ปั้นเด็กฉลาดแล้วสุดท้ายจะนำพาชาติเจริญนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีให้นโยบายไว้นะคะ แล้วเราก็นำมาถอดค่ะว่าในการทำงานของเราเพื่อเด็กและเยาวชนเนี่ยค่ะ เราจะทำอะไรบ้างโดยยึดหลักนะคะ เป้าหมาย Human Security Human Immunity นะคะ Human Empowerment นะคะ สุดท้ายเนี่ยคือ 3 ตัวที่เราทำนะคะ ปัญหาที่ต้องแก้เร่งด่วนนะตอนนี้นะคะ อยากจะพูดถึง 3 ประเด็นปัญหานะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำค่ะ แล้วก็การสร้างโอกาสค่ะ ให้สำหรับ เด็กและเยาวชนนะคะ ที่มีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นนะคะ หรือว่าอยู่ดีๆ เดิมมีโอกาสอยู่ พอโควิด -19 เข้ามาเนี่ยกลายเป็น โอกาสนั้นเนี่ยหายไปนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองเด็กค่ะนะคะ เด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากสื่อแต่ละวันนะคะ แล้วก็จากเคสที่เข้ามาบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะ เราก็พบว่า บางทีเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือว่า เราต้องทนุถนอมเขาค่ะ เราต้องมอง เด็กและเยาวชนในครอบครัวเราค่ะ เป็นสิ่งที่มีค่านะคะ แล้วก็ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ เนาะไม่ใช่วัตถุสิ่งของที่ ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ หรือไม่ใช่ที่ระบายความเครียดนะคะ แต่น้องๆนะคะ เป็นสิ่งของมีค่าของประเทศเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะคะ เด็กและเยาวชนทุกคนมีความพิเศษและเป็นสิ่งที่เป็นเขาเรียกเขามีความเป็นตัวของตัวเอง เขามีความพิเศษและเขามีศักยภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยในเรื่องของระบบ คุ้มครองเด็กเนี่ยค่ะ เราต้องทำให้เป็นเรื่องของทุกคนค่ะนะคะ เราต้องทำให้เป็นเรื่องของทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นแบบ มีเสียงน้องๆร้องเนาะบางทีก็มองว่าเอ้ยเรื่องของข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เด็กและเยาวชนเป็นเขาเรียกเป็น ทรัพยากรที่มีค่านะคะ คือเปรียบความมีค่านะ แต่ไม่ใช่ให้คิดว่าเป็นของนะคะ แต่ว่าทำอย่างไรค่ะ เขาจะได้รับการปกป้องนะคะ จาก ชุมชนสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรกับเขานะคะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องสร้างความตระหนักนะคะว่าถ้าใครเห็นใครพบนะคะ ก็ต้องแจ้งเลย 1300 ก็ได้ ไปแจ้งพมจ.จังหวัดทุกจังหวัดก็ได้ บ้านพักเด็กและครอบครัวทุกจังหวัดก็ได้นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พร้อมจะดูแลนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือเด็กนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการปกป้องคุ้มครองที่ต้องการความเร่งด่วนนะคะ ในมิติของการถูกกระทำถูกละเมิดนะคะ หรือว่าเจอเด็กถูกทอดทิ้งนะคะ หรือเด็กได้รับการเลี้ยงดูไม่เหมาะสมนะคะ อันนี้แจ้งได้เลยค่ะ พวกเราพร้อมนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำเรื่องการคุ้มครองเร่งด่วนนะคะ อยากจะให้ประชาชนไว้วางใจเราค่ะ ในการให้ความช่วยเหลือนะคะ หากมีปัญหาให้โทรมา 1300 ค่ะนะคะ ไม่ว่าไม่มีเพื่อน ไม่มีทางออกนะคะ ไม่มีทางเลือกนะคะ แต่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวค่ะ ให้โทรมาหาพม.นะคะ 1300 ศูนย์ช่วยเหลือสังคมพร้อมทำงาน 24 ชั่วโมงค่ะ